สวัสดีครับผมพีทครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวของ ETH หรือว่า Ethereum นะว่ามีมุมมองสถานขึ้นอะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของ ETH เนี่ยรอบที่แล้วที่เราเคยคุยกันราคาในมุมมองที่แผนที่ผมให้ไว้อยู่เนี่ยราคาก็ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วเป็นไปตามมุมมองที่ให้ไว้ค่อนข้างหมดนะใครที่ได้ดูก็น่าจะ พอเห็นภาพอยู่ครับภาพก็คล้ายๆกับ Bitcoin เรามาเริ่มดูที่ Time Frame Month กันก่อนเลยนะครับ Time Frame Month เนี่ยเป้าก็คืออันนี้เป็นโซนที่ผม mark ไว้ว่ามันมีโอกาสมาถึงเนี่ยก็คือเรา mark ไว้ตั้งแต่น่าจะสัปดาห์ที่แล้วแล้ววันนี้ราคาก็มาทดสอบที่เป้าโซนขอบล่างแล้วเดี๋ยวมันจะเหลือขอบบนอยู่นะครับเราไปดูว่า มันมีโอกาสไปถึงได้ไหมนะครับในส่วนที่มุมมองที่เราตามอยู่ตอนนี้ก็คือภาพมันเนี่ยผมมองว่าชุดนี้น่าจะขึ้นมาเป็น A นะครับตอนนี้คือ B และทั้งหมดนี้คือขา C ซึ่งขา C เนี่ย นะครับ เราอาจจะขึ้นเป็นภาพของ B ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นขึ้น3ใหญ่นี้เรายังไม่รู้นะต้องรอกราฟเฉลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นแค่การ rebound ก่อนนะครับในภาพใหญ่ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นต่อขนาดไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยในภาพ segment ย่อยเนี่ยเราตามขา C อยู่ในขา C เนี่ยมันก็จะมีชุดขึ้นย่อยของมันอีกก็คือผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็คืออาจจะขึ้นมาเป็นขา A นะครับแล้วก็ย่อ B นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือขา C ตอนเนี้ยเราก็ยังอยู่ใน segment ที่3ของขา C สีชมพูนะครับถ้าจบ ตรงเนี้ยก็คือจาก B ไป C ชุดเนี้ยก็มีโอกาสที่อาจจะลงมาเป็นขา X ของสีชมพูในภาพใหญ่นะครับก็คืออาจจะลงมาเป็นขา X ของสีชมพูในภาพใหญ่เพื่อขึ้นนอนอีกชุดหนึ่งหรือเปล่า หรือว่า อาจจะปรับตัวลงเป็นโครงสร้างของ B ใหญ่อะไรก็แล้วแต่เรื่องนี้เท่านั้นก็ต้องลองกราฟเฉลยเลยเราเข้าไปว่ากันอันนั้นเป็นภาพระยะไกลนะสั้นๆดูแค่ตรงนี้ก่อนว่า ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราดูตรงเนี้ย upside ในการขึ้นเนี่ยก็ยังพอมีอยู่อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะยกเว้นว่าชุดนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าขึ้นมาเป็น impulse เนี่ยมันก็จะมี target โซนด้านบนอีกนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่นอนเนี่ยสัดส่วนที่มันควรขึ้นเนี่ยผมมองว่าไม่ควรเกินโซนนี้นะครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าใครจะสวนมันจะเป็นการสวนเทรนอยู่เพราะฉะนั้นพยายามระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้ที่อยากจะย้ำเตือน ทีนี้เราไปดู time frame week ครับ พอเรามาดู time frame week นะครับเราจะเห็นโครงสร้างของกราฟเนี่ยเริ่มมีการแบ่งชุดย่อยนะตรงเนี้ยผมมองว่า จบไปแล้ว1ชุดจะเป็น segment ที่2ตรงนี้เป็น segment ที่3ตอนนี้เรากำลังอยู่ในก็คือถ้าเราแบ่งท่อนตัวนี้คือขา C ใช่ไหมแล้วในภาพย่อยของ B ตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B แล้วตัวนี้คือขา C สิ่งที่เรามาตามประเด็นก็คืออยู่จาก B ไป C ตรงเนี้ย มีโอกาสจบหรือยังแล้วมันขึ้นในรูปแบบของอะไรนะครับซึ่งตอนเนี้ยถามว่ามันพร้อมจบไหมพร้อมจบนะเพราะตอนนี้ราคามันถึงเป้าที่เราเคยวัดกันมาแล้วนะครับก็คือเป้า 100% ของชุดเนี้ยทั้งชุดยกขึ้นมาวางนะครับก็คือชุดเนี้ย แล้วก็ยกขึ้นมาวางก็คือจะได้โซนที่เราทำแผนไว้รอบที่แล้วเนี่ย นะ ใกล้เคียงกันอาจจะมีแนว Fibo ที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อยประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา drop ไปดูโครงสร้างด้านในนะครับเราก็ mark จุดเริ่มต้นของโครงสร้างชุดนี้ไว้คือ1 1368นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นจากขา B ไปขา C นะแล้ว drop ไปดูว่า จาก wick เนี่ยเราเห็นว่าตัวนี้มันมีการปรับขึ้นปรับอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะซึ่งยังไม่รู้ว่าปรับเป็นอะไรนะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าจะเป็น impulse เป็นขึ้น1ปรับ A แล้วเป็น strong B แล้วลง C แล้ววิ่งขึ้น3แรงๆได้ไหมก็ได้อีกนะทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอกราฟเฉลยหรือว่าจะขึ้นเป็นแบบแค่ A B แล้วนี่คือขา C ตรงๆธรรมดาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame day นะครับเราเห็นเลยว่า ผมก็เลย mark ที่แนวรับ อยู่ที่1686อีกโซนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ drop ไปดูโครงสร้างด้านในของ time frame day นะครับ จากขา B ไป C นะ ตอนนี้ก็คือขา B ที่ไปขา C อีกขาหนึ่ง นะครับ ในภาพใหญ่อย่าหลงดีกรีนะในภาพใหญ่เราก็ตาม A B C นะครับแล้วในภาพเนี้ยจาก B ไป C เนี่ยก็จะมี A น้อย B น้อย C น้อยอีกนะครับหรืออาจจะเป็นคลื่น1ปรับ A strong B เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือไอเดียที่1นะครับก็คือจาก เป็น A ย่อ B ไป C ไปหา target เลย กับไอเดียที่2ก็คือขึ้นมาเป็นคลื่น1ปรับลงขา A แล้วตอนนี้เป็นแค่ strong B นะครับถ้า B ปรับโทษครับเป็น B ถ้า B ปรับไม่ได้ถึงโควต้า strong B คือ161.8ของชุดเนี้ยเทียบกับ A เนี่ยระวังเจอขา C ปรับลึกได้นะครับหรือ C ตื้นก็ได้เพื่อวิ่งขึ้น3อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งเป็นเคสที่2นะที่ มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ถ้าเราลองเช็คดูโควต้าของ strong B เนี่ยชุดเนี้ยก็ยังไม่ได้เกินนะมันอีกนิดนึงมันจะถึงมันอยู่ที่ประมาณ1960นะถ้ายังไม่ได้เบรกเนี่ย แปลว่า มุมมองของ C ปรับลึกก็ยังพอลุ้นได้นะสำหรับใครที่ติด short อยู่นะครับอันนี้เป็นภาพกว้างๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะสามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างนะของคลิปได้นะจะมีในส่วนของเนื้อหากดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับ จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาแล้วเลื่อนมาที่ด้านล่างนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มพูดคุยแผนนะกดมาที่ตรงนี้ นะครับวงเล็บ ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะกดทักเข้ามาได้นะก็จะมีการพูดคุยของแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับรวมถึงไอเดียในการเทรดต่างๆเทคนิคการเทรดต่างๆใครสนใจก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันในกลุ่มก็คือสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะตัวนี้ก็คือเราสมัครให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ในส่วนของตัวถ้าเป็นช่องทางที่ตอบผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะลองดูได้นะครับทีนี้เรากลับมาที่ Ethereum เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูภาพของ Time Frame Day บ้างนะครับ ในส่วนของภาพของ Time Frame Day เนี่ย ก็ยังดูดีอยู่นะจากชุดเนี้ย ที่เรามองว่าตัวนี้ก็คือขา B ใช่ไหมตัวนี้ขึ้นมาเป็น A B C นะเพิ่งอาจจะจบเป็นภาพของ A นะครับ B C ในภาพใหญ่ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่ strong B ก็ได้นะส่วนตัวเนี่ยเอามุมมองนี้ก่อนนะก็คือตามขา C ประเด็นอยู่ที่ว่า C สีชมพูเนี่ยC สีฟ้าเนี่ยจบหรือยังถ้า C สีฟ้าจบอาจจะทำให้ C สีชมพูจบลงด้วยแล้วก็อาจจะมีการปรับลึกลงได้ถ้าเป็นมุมมองของ C นะ ซึ่งชุดเนี้ยถ้าเราวัด target ของเป้าของชุดนี้นะครับถ้าตรงนี้เป็น A B C นะ เป้าจริงๆมันก็จะสอดคล้องกับชุดที่เราวัดชุดแรกนี่แหละ จะใกล้เคียงกัน เป้าแต่ถ้าเป็น A B C เลยเนี่ยเป้ามันจะอยู่ค่อนข้างไกลเลยนะมันจะสูงกว่าโควต้าที่เราวัดของภาพ time frame month อีกนะครับก็คือจะอยู่ที่โซนนี้เลย2076ถึง2174อันนี้เป็นภาพระยะไกลเลยแต่ผมมองว่าเอาแค่เป้าระยะสั้นโซนนี้ก่อนนะว่า มันจะผ่านโควต้าของก็คือของชุดนี้ได้ป่ะคือ1ปรับ A ปรับ B ตรงเนี้ยแล้วลง C ชุดนี้ได้หรือเปล่าถ้ายังปรับไม่ได้เนี่ยก็ระวังอาจจะเจอการย่อของชุดนี้ก่อนเพื่อที่จะสะสมพลังเพื่อไปต่อ นะครับ ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูภาพของชุดนี้กันเรามองว่าชุดนี้ก็คือการขึ้น A ย่อ B ขึ้น C ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปตามดูขา C ตัวนี้กัน mark ไว้ที่1672นะครับแล้วเรา drop ไปดู4ชั่วโมงนะครับพอเรา drop มาดู4ชั่วโมงที่1672นะครับ เราเห็นได้ว่าจุดที่มันขึ้นมาเป็นขา C ชุดเนี่ย ผมมองเลยว่ามันน่าจะขึ้นมาเป็น โอกาสเป็น non ค่อนข้างสูงนะแต่ถามว่าเป็น impulse ได้ไหมก็ยังได้อยู่นะถ้าตรงนี้เป็น impulse ตัวนี้อาจจะเป็นขึ้น1ย่อ2ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่คือขึ้น3นะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะย่อขึ้น4ก็คืออาจจะปรับลึกนิดนึงแล้วค่อยขึ้นขึ้น5ผมมองว่าอาจจะมีการขึ้นอีกสักขาหนึ่งก็ได้หรือถ้ามองเป็นโครงสร้างของนอนที่มีความสมส่วนกันเนี่ยผมมองว่าชุดนี้อาจจะเป็นขา A ทั้งหมดนี่คือขา B นะครับและนี่คือขึ้นไปขา C และนี่คือขา X นี่คือขา A นะครับซึ่ง A ยังไม่รู้จบหรือยังถ้าเริ่มกินเวลาเอาข้างนานๆนะใช้เวลาลีลาอยู่เนี่ยอาจจะเข้าสู่ B นะอยู่ที่ว่า B จะลึกหรือว่า B ตื้น เพื่อลุ้นขึ้นขา C เหมือนกันเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยก็ยังลุ้นในการปรับตัวขึ้นต่อได้ถ้าตราบใดที่ราคานะครับถ้าชุดนี้นะผมมองว่าเราว่าจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ ย่อมานะยังไม่หลุดนะครับผมเอาโซนนี้เป็นเกณฑ์ก็คือ1870 1882เนี่ยถ้ายังไม่หลุดเนี่ยผมมองว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปรุ่น high เดิมหรือว่า new high ได้แต่ถ้าเกิดว่าปรับลึกลงกว่านี้อันนี้ต้องระวังเนี่ยอาจจะเป็นการปรับของโครงสร้างของ wave 4ในภาพเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปก็ได้เพื่อขึ้น wave 5หรืออาจจะเป็นการปรับของขา C ที่จบแล้วเพื่อลงขา C ใหญ่ก็ได้ก็คืออาจจะทำให้ B ของ B strong เนี่ยจบในเคสมุมมองที่2นะครับลองไปเชื่อมโยงหรือลองไปย้อนคลิปดูเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อีกทีนึงนะเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมมีเวลาในการอธิบายน้อยเพราะอยากจะลงในส่วนของช่องทางของ TikTok ด้วยเลยอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาตามต่อก็คือชุดนี้นะครับผมก็เลยลอง drop ไปดู time frame 1ชั่วโมงนะครับ time frame 1ชั่วโมงก็เลยมองว่าถ้าราคานะครับจะขึ้นต่อนะครับผมคิดว่าก็ upside ตรงเนี้ย จากถ้าตรงนี้เป็นชุดเดียวกันอยู่ถ้าขึ้นต่อเลยผมมองว่าราคาณแนวต้านที่1930เนี่ยราคามีโอกาสที่จะย่อได้นะครับมีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการพักตัวลงไปก่อนนะครับอันนี้ต้องระวังนะถ้าเกิดว่ามันเป็นขา cycle เดียวกันเนี่ยมันสามารถขึ้นไปต่อได้ที่1956ถึง1971ก็คือไปได้เหมือนกันนะครับเป็นโซนที่ มีโอกาสที่ขา sell หรือว่าขา short มีลุ้นอยู่ นะครับ เพราะว่าอันนี้จะน่าจะเป็นสุดของโควต้าของขา C ส่วนตัวก็เลยมองว่าถ้าตัวนี้จะเป็น A B C X A อาจจะมีการปรับ B และ C อาจจะไปถึงนู่นเลยนะครับกรณีถ้าเกิดว่าตัวนี้คือเป็น B แล้วนะ A B C X A B C เนี่ยอาจจะไปถึงตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของภาพใหญ่ได้แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยังปรับตื้นๆอยู่ก็คือกรณีถ้าเกิดว่าภาพเมื่อสักครู่นี้กรณีถ้าเกิดว่าตรงนี้ขา A ยังไม่จบเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นแค่ segment ย่อยของ x ที่ไป A เนี่ยอาจจะมีการขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วจบ A แล้วค่อยมาย่อ B เนี่ยตรงนี้อาจจะได้เล่นรอบย่อสั้นๆหรืออาจจะเป็นรอบย่อของ B ปรับลึกนะครับถ้าเกิดว่าเป็น B strong ก็อาจจะเล่น B ภาพใหญ่มองเป็นเชื่อมเป็นประมาณนี้ ส่วนฝั่ง buy ผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะครับหรือว่าฝั่ง long เนี่ยลองดูชุดนี้ครับก็คือโซนแนวรับที่น่าสนใจนะเดี๋ยวผมไฮไลท์ไปก่อนก็ได้ ก็คือ11897ถึง11888เป็นโซนที่น่าสนใจนะสำหรับฝั่ง buy หรือว่าฝั่ง long กรณีที่เป็นย่อเป็น B ตื้นนะครับเอาลึกๆเลยไม่ควร1เกิน1879นะก็ลุ้น target โซนสีแดงหรือโซนสีแดงด้านบนโทษครับ ประมาณนี้ไม่ควรลึกกว่านี้นะครับไม่ควรลึกกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าปรับลึกอันนี้จะเป็นกรณีเคสที่เป็นอาจจะขึ้นมาว่าตรงนี้อาจจะเป็นขาที่ 3x นะครับถ้าตรงนี้เป็น impulse ใช่ไหม1ปรับ2ตรงนี้เป็น impulse ใช่ไหมตรงนี้คือขึ้น4เนี่ยอาจจะปรับลึกมาถึงตรงนี้แล้วเราอาจจะลุ้นของขึ้น5ได้นะครับถ้าเป็นนอนอาจจะมองแค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะรอ play safe ในการเล่นรอบเด้งของ buy เนี่ย อาจจะรอดูตรงนี้ก็ได้สำหรับใครที่จะเล่นหน้า long หรือหน้า buy 1845 1864อันนี้จะเป็นโซนที่ ราคามีโอกาสเล่นรอบเด้งสั้นๆหรือว่าอาจจะลุ้นเป้าที่ high เดิมหรือ new high ได้แต่ถ้าปรับระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างที่ปรับลึกเนี่ย อาจจะปรับลึกมาถึงโซนนี้ได้เพราะฉะนั้นขา buy เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าปรับลึกเนี่ยอาจจะเทมาถึงโซนด้านล่างได้เพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆส่วนตัวเนี่ย ถามว่าเล่นหน้าไหนส่วนตัวมองว่าหน้า sell น่าสนใจกว่าหรือว่าหน้า short น่าสนใจกว่าแต่ว่าให้รอจุดกลับตัวก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้านะครับส่วนหน้า buy เนี่ยผมมองว่าถ้าไม่หลุดโซนเนี้ยน่าสนใจในการเล่นไปหาโซนด้านบนหรือว่าโซนเนี้ยอาจจะเล่นสั้นๆได้ถ้าปรับลึกกว่านี้โครงสร้างในภาพใหญ่อาจจะเปลี่ยน นะครับประมาณนี้สำหรับ Ethereum ก็น่าจะพอเป็นไอเดียในการเทรดได้อยู่นะครับสำหรับใครที่เทรด Ethereum แล้วก็วันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวข่าวรู้สึกว่ามีข่าวด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้ ช่วงเวลาประมาณ ทุ่มครึ่งทุ่ม 15 นาทีมีการประกาศตัวเลขของการจ้างงาน นอกภาคการเกษตรก็คือเป็นตัวเลขสำคัญอีกตัวหนึ่งครับก็อาจจะมีทำให้ราคามีความผันผวนนะครับแล้วก็ช่วง 3 ทุ่มมี PMI นะครับวันนี้ก็มีตัวเลขข่าวค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีลุ้น ใครที่ชอบการเทรดแบบสวิงเยอะๆก็รอลุ้นช่วงข่าวช่วงนี้ได้นะครับประมาณนี้ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากแล้วก็ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ